สวัสดีครับ ผมมอสหมู่บ้าน Siri Place ประชาอุทิศ 90 นะครับ เหตุผลที่เลือกบริษัท MASTER HOME นะครับ เพราะว่าเข้าไปดูรีวิวในเพจ MASTER HOME ก็เห็นรีวิวค่อนข้างดีครับ แล้วก็งานก็คือออกมาค่อนข้างดีครับ แนวคิดช่างก็คือตรงในแบบที่จะต้องการครับ ก็เลยเลือกบริษัท MASTER HOME ครับ หลังจากใช้บริการทาง MASTER HOME ก็คืองานค่อนข้างออกมาดีครับแล้วก็แก้งานเก็บงานให้ตามที่ต้องการครับ ช่างก็โอเคครับ ดูแลค่อนข้างดีครับ คือช่างแนะนำตลอดครับเลือกของเลือกกระเบื้องแนะนำของที่จะต้องการ หรือว่าอันไหนไม่ดีหรืออันไหนดีช่างก็จะแนะนำให้หมดครับ คุณภาพงานที่ได้รับก็คือออกมาค่อนข้างดีครับ แต่คือมีบางเรื่องอาจจะไม่ตรงสเปคเรานิดหน่อย แต่ว่าคือก็อาจจะแจ้งช่างให้ช่างแก้ไขหรือดัดแปลงได้ครับ ระยะเวลาในการทำงานก็คือตามที่กำหนดไว้เลยครับ ก็คืออาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำครับ แล้วก็ช่างก็มาตรงต่อเวลาตลอดครับ ก็คือไม่มีเลทไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเรื่องการปรับปรุงแก้ไขอาจจะเป็นติเรื่องสเปคของอะไรนิดหน่อยครับ แต่คือถามว่าคือค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ ก็คืออยากจะขอบคุณครับบริษัท MASTER HOME ที่ต่อเติมครัว ในแบบที่ต้องการครับ และลูกค้าบางคนอาจจะเรื่องมากหรือจุกจิก บางทีอาจจะแบบกลัวช่างเขาจะ ไม่เข้าใจในความต้องการของลูกค้าครับ ก็เลยอยากจะฝากแบบอาจจะเข้าใจลูกค้านิดนึงครับ